สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวชมรมคนรัก gaming gear ระดับเทพทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากคราวที่แล้วผมได้รีวิวตัว Mechanical Keyboard Everglide e300 RGB ไป ผมเกริ่นไว้แล้วนิดนึงว่าตัวเนี้ย ตัว Everglide เนี่ยเขาทำตัว body ออกมา ให้เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้ด้วยนะครับ ก็จะมีอยู่3สีคือแบบใสแบบสีชมพูและแบบสีฟ้า ซึ่งวันนี้ผมได้แบบใสมา ก็เลยจะมา รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ ตัวบอดี้ก็จะเป็นพลาสติกแข็งเหมือนกันนะครับ เหมือนตัวบอดี้เดิม ซึ่งจะมี 2 ชิ้นเป็นชิ้นบนหน้าตาแบบนี้นะครับ กับ ชิ้นล่างนะครับ โอเคก็เป็นพลาสติกแข็ง ด้านหลังนะครับจะไม่มีแผ่นยางกันลื่นนะครับ กับตัวขาตั้งปรับระดับต้องถอด ของบอดี้เดิมมาใส่เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดบอดี้เดิมของ Everglide ออกก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีน็อตยึด อยู่ 3 ตัวด้านหลัง นะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีไขควง4แฉก นะครับ โอเคตัวที่ 1ตัวที่ 2ตัวที่ 3 นะครับ โอเค คราวนี้เราก็จะสามารถ ถอดบอดี้ด้านบนออกได้แล้ว แต่มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ 4 ตัวนะครับ เราต้อง เอียงคีย์บอร์ดขึ้นมา แบบนี้ นะครับ โอเค ก็หา พวกการ์ดพวกอะไรแข็งๆงัดนิดนึงนะครับ โอเคครับ เรา แกะเขี้ยวมาได้แล้ว ก็จะ สามารถ ยกบอดี้ด้านบนออก ได้แบบนี้นะครับ จริงๆแบบนี้ปุ่มลอยก็สวยดีเหมือนกัน <laughs> ต่อมานะครับ เราต้องถอดตัวบอร์ดออกมาจากบอดี้ชิ้นล่างนะครับ ซึ่งจะมีน็อตยึด อยู่ด้วยกัน 6 ตัว นะครับ ก็คือนี่สีดำเล็กๆนะครับ 1 2 3 นะครับ แล้วก็จะมี อยู่ด้านล่างอีก 3 ตัว ซึ่งจะมีตัว cap บังเอาไว้ นะครับ ซึ่ง cap ที่บัง น็อต3ตัวด้านล่างอยู่ก็คือ Control กับ Alternate นะครับ จะเจอน็อต1ตัว โอเค เราดึง Alternate ด้านขวากับฟังก์ชันจะเจอน็อต1ตัว แล้วก็ Delete กับ เลข3ตรง Numpad นะครับ ก็จะเจอน็อตอีก1ตัวนะครับ ที่เราถอดน็อตทั้ง6ตัวนี้ออกเนาะ โอเคตัว2ตัว โอเค3ตัวนะครับ4ตัว5ตัว แล้วก็ ตัวสุดท้ายตัวที่6โอเคเมื่อถอดเสร็จแล้ว คราวนี้เราสามารถยกบอร์ดขึ้นมาได้แล้วครับ ยกบอร์ดขึ้นมาจาก body ชิ้นล่างเนาะ โอเค นี่ครับ จะมีตัวสาย ที่ติดอยู่ที่ body นิดหนึ่งโอเคครับ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ body ชิ้นล่างถอดออกมาแล้ว เรามาดูบอร์ดของ Everglide กันนิดหนึ่งนะครับ โอเค นี่ด้านหน้าเนาะ เป็นปุ่มลอยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ ด้านหลัง นะครับเป็นแผงวงจรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว สาย ซึ่งสามารถถอดออกได้ตรงนี้ การบัดกรีอะไรผมว่าก็ดูค่อนข้างเรียบร้อยดีทีเดียว นะครับ มาเราก็เอาตัวบอร์ดของ Everglide มาวางกับ body แบบใสชิ้นล่างนะครับ ที่เราต้องการเปลี่ยนเนาะ วางลงไปเลยครับ ตัวนี้เราก็ใส่ สายให้มันเข้าล็อก แบบเมื่อกี้นะครับ โอเควางลงไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไขน็อตยึด6ตัวเหมือนเดิม ใส่กลับเข้าไป นะครับ เวลาไขกลับจะค่อนข้างแน่นนิดนึงครับ เพราะว่า เหมือน ตัวบอดี้ น่าจะยังไม่ได้ทำเกลียวมานะครับ เราต้องไขลงไป ใหม่เลย ไขพอตึงพอนะครับ ไม่ต้องแน่นมากเกินไป โอเค อันนี้เรายึดตัวบอร์ดเข้ากับบอดี้ด้านล่างเรียบร้อย นะครับ นี่เนาะ โอเคนะ นี่ใส โชว์แผงวงจรด้วย ต่อมาเราประกบบอดี้ชิ้นบนนะครับ เข้ากับ ตัว บอดี้ชิ้นล่าง เรากด ด้านล่างก่อนนะครับ ให้เขี้ยวทั้ง4ล็อกเข้าไปก่อน ครับ ดัง โอเค คราวนี้เราค่อย กดตัว ด้านบนลงไปนะครับ โอเค คราวนี้เราก็ หงายด้านล่างขึ้นมานะครับ ยึดน็อต3ตัว นะครับ ผมจะยึดจากตัวกลางก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น ไขควงใหญ่นิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้าง ครั้งแรกจะค่อนข้างใช้แรงเยอะนะครับ ใช้ไขควงใหญ่หน่อยก็ดี เรามือลองเรากดตัวบอดี้ให้มันชิดกัน ติดกันนะครับ สนิทกัน แล้วเราก็ไขน็อตนะครับ โอเค แค่นี้เองครับ เรียบร้อย เนาะ น็อต3ตัวยึด นะครับ ด้านล่างเข้ากันละ ตัวเขี้ยว เราก็เช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อย เป็นไงบ้างครับผม ก็จะเป็นบอดี้แบบใสนะฮะ จะเห็น ตัว วงจรข้างในเลย นี่เดี๋ยวผมจะลองมา เล่นไฟดู นะครับ ใส่แคป คืนกลับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบ Everglide กับคอมพิวเตอร์ดูนะครับ ว่าไฟ ผ่านบอดี้ใสจะสวยขึ้นขนาดไหน ไฟ demo มาแล้ว อันนี้ผมเซตไฟสีน้ำเงินเดิมๆไว้นะครับ จะเห็นว่าไฟมันผ่าน ออกทางตัวบอดี้ด้วยนะครับ นี่ด้านข้าง โอเค ด้านหลังก็ นี่ฮะตามขอบเนาะจะมีไฟออก ด้านหลังก็จะเห็นเป็นแผงวงจรนะครับ โอเค สวยงามนี่ด้านบนเนาะ จะเห็นไฟออก ด้านข้างนะครับ โอเค เราลองไฟสีอื่นกันดูบ้างนะครับ โอเคลอง ผมกดฟังก์ชัน insert นี่ไฟสีเขียวโอ้สว่างกว่าเมื่อกี้อีกเนาะ ลองพิมพ์นะครับ โหมดนี้เวลาเราพิมพ์เนี่ยไฟมันจะเปลี่ยนสี อันนี้เป็นสีออกเหลืองเหลืองส้มส้ม สีแดงนะครับ เนาะอันนี้ส้ม